ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ดูดวงโหราปัณยิ้ม คลิปนี้นะครับเป็นดวงรายปักษ์สำหรับผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขแปดนะครับระหว่างวันที่ หก จนถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับการพยากรณ์ครั้งนี้เป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดนะครับเป็นการพยากรณ์โดยดูรวมๆทั้งหมดนะครับไม่ได้เอาดวงใครมาดูเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจ้าก่อนอื่นนะครับที่เราจะมาไล่เรียงกันก็จะมีในเรื่องของการงานค้าขายความรักสุขภาพการเงินแล้วก็โชคลาภโดยลักษณะประมาณนี้ที่เราจะวิเคราะห์ให้นะครับสำหรับคุณแปดทั้งหลายก่อนอื่นที่จะไปเริ่มต้นกันนะครับเรามาดูว่า สิบห้า วันก่อนนั้นคุณแปดเจออะไรมาบ้างคุณแปดนะครับก็จะเจอในเรื่องของจิตใจเนี่ยค่อนข้างจะย่ำแย่มากๆเลยเหมือนน้อยอกน้อยใจเบื่อเซ็งเอาได้ง่ายๆนะครับกับเรื่องไม่เป็นเรื่องต่างๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวโดยเฉพาะกับบริวารนั่นก็คือคนรักนะครับลูกหลานบุตรหลานหรือคนที่มีอายุน้อยกว่าลูกน้องก็ได้นะฮะหรือว่าหุ้นส่วนก็ได้นะครับก็จะมีความน้อยอกน้อยใจกันมาอยู่เนืองๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับสิบห้าวันก่อนนั้นก็ขอให้ใจเย็นๆนะครับอย่าได้คิดมากอย่าเครียดไปก่อนนะครับเรามาเริ่มต้นดูเรื่องแต่ละเรื่องของคุณแปดดีกว่านะครับว่าจะเจออะไรบ้างในปักนี้แต่ก่อนอื่นขออนุญาตนะครับ อินโทรมา ขอย้ำอีกสักครั้งนะครับเกี่ยวกับลายปักนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับเราไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากการงานคนที่มีงานประจำนะครับการงานในช่วงนี้เนี่ยของคุณแปดนะครับก็จะเจอในเรื่องราวที่มีผู้ใหญ่นะครับหรือว่าเจ้านายนะครับคนที่มีอายุมากกว่าเนี่ยในที่ทำงานเหมือนกับเอ็นดูนะครับแล้วก็คอยเข้ามาแนะนำช่วยเหลือนะครับจัดการต่างๆรวมไปถึงได้ใจหัวหน้างานได้ใจกับเจ้านายผู้ใหญ่นะครับเหมือนกับทำงานเข้าเป้าอะไรลักษณะแบบนั้นจนทำให้คุณแปดนั้นโดดเด่นขึ้นมาในช่วงนี้สำหรับการงานประจำนะครับต่อมานะครับในเรื่องของการค้าการขายกันบ้างคุณแปดที่ค้าขายหรือทำธุรกิจในช่วงนี้ยังไปได้และไปได้ดีด้วยนะฮะทำให้การงานทุกอย่างของคุณนะค่อนข้างจะสวยเลยเพราะว่ามีแรงอุปถัมภ์เข้ามาดวงช่วงนี้เป็นดวงขาขึ้นนะครับเรียกได้ว่าคุณแปดจะต้องขยันขันแข็งเต็มที่กับมันมากๆถ้าคุณคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรธุรกิจอะไรตอนนี้ทำก่อนเลยครับเล็กๆน้อยๆซื้อมาขายไปเนี่ยแหละช่วงนี้จะเฮงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณแปดนะครับดูดีๆแล้วก็ลงมือทำเพราะช่วงนี้ค้าขายค่อนข้างจะใช้ได้น้ำขึ้นให้รีบตักขยันเข้าไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์คุณทำได้แน่ๆครับต่อจากการงานค้าขายและเรามาเริ่มกันด้วยความรักเริ่มจากคนโสดก่อนนะครับคนโสดในช่วงนี้เนี่ยมีโอกาส มากที่จะเป็นคนอายุมากกว่านะครับคุณแปดอาจจะมากกว่าหนึ่งวันก็ถือว่ามากกว่าเข้ามาสนอกสนใจคุณแปดนะครับหรือเข้ามาเหมือนกับมีอยากมีความสัมพันธ์บางอย่างด้วยเท่านั้นเองนะฮะในขณะเดียวกันคุณแปดก็อาจจะเหมือนเหมือนกับว่ามีเสน่ห์ในช่วงนี้นะครับไม่ว่าแต่คนอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าก็อาจจะมีเข้ามาพูดเล่นอะไรบ้างเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ทำให้ความรักนั้นดูแบบกระชุ่มกระชวยขึ้นบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแค่เล็กน้อยนะเล็กน้อยต่อกันด้วยคนมีคู่นะครับสำหรับคุณแปดที่คนมีคู่ช่วงนี้ค่อนข้างจะ happy เลยล่ะครับเข้าอกเข้าใจกันคู่รักคู่ครองของคุณเหมือนกับจากที่แบบว่ามีปัญหากันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยช่วงนี้เหมือนกับเบาลงก็ได้นะครับสถานการณ์ก็คือเงียบๆเบาๆกลับมาสู่ภาวะปกติหรืออาจจะกลับมาหวานกันก็ได้เป็นไปได้ทั้งสองลักษณะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถือว่าสบายใจได้นะครับสำหรับเรื่องความรักต่อกันด้วยเรื่องการเงินนะครับคุณแปดจ๋าการเงินช่วงนี้เหมือนคุณมีโชคแหละเพราะฉะนั้นแล้วนะครับคุณแปดดูดีๆลงทุนอะไรดูดีๆนะครับความโชคดีมันอาจจะมาจากการค้าขายก็ได้ความโชคดีมันอาจจะมาจากการงานก็ได้ความโชคดีมันอาจจะมาจากหลายๆรูปแบบอย่าคิดแต่ความโชคดีมาจากการเสี่ยงนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้ค่อนข้างจะการเงินดีมีเข้ามาอยู่สม่ำเสมอหมุนได้จ่ายคล่องสบายๆนะครับใครที่เป็นหนี้อาจจะมาใช้ช่วงก็ได้นะครับแต่ว่าโชคลาภจากการเสี่ยงดูดวงโหราปัญยิ้มไม่สนับสนุนเท่านั้นเองนะจ๊ะต่อกันสุดท้ายกันด้วยเรื่องสุขภาพนะครับขอให้คุณแปะระวังเรื่องความคิดความเครียดเพราะเนื่องจากมีอากาศร้อนมันจะเกิดความเครียดได้ง่ายเกิดไมเกรนได้ง่ายคุณแปะจะมีเป็นการปวดหัวเกี่ยวกับศีรษะเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเพราะฉะนั้นระมัดระวังเยอะๆเลยนะครับรวมไปถึงระบบการขับถ่ายมีนิดหน่อยเท่านั้นเองฮะจะเตือนสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นโรคประจำตัวหรือเกิดขึ้นได้ตลอดชีวิตเลยนะครับดูดีๆในเรื่องของไตกระเพาะปัสสาวะกระดูกหูลักษณะแบบนี้นะครับหูคอจมูกลักษณะแบบนี้ให้ระวังดีๆเลยนะครับสรุปสุดท้ายกันดีกว่าว่าคุณแปะในปักนี้รอบนี้จะเจออะไรนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นคุณแปะจะเจอในเรื่องของบริวารที่มีปัญหาไปแล้วแต่หลังจากนี้นะครับจะเจอในเรื่องของผู้ใหญ่คนที่มีอายุมากกว่านะครับถึงแม้ว่ามีอายุมากกว่าหนึ่งวันก็ถือว่ามากกว่าเนาะเข้ามาช่วยให้กำลังใจสนับสนุนชี้ช่องทางหรือว่าช่วยเหลือให้คุณนั้นไปต่อได้ง่ายๆอะไรอะไรก็ส่งเสริมได้ธุรกิจการค้าการขายก็ส่งเสริมในช่วงนี้เช่นกันดวงคุณแปดใช้ได้อยู่ในปักนี้นะครับมาดูเคล็ดลับกันบ้างว่าจะทำยังไงถึงจะให้เป็นอันดับหนึ่งเฮงปังรวยในสัปดาห์นี้กันบ้างเราก็เริ่มจากการง่ายๆทำง่ายๆเลยก็คือทำทานนะครับไม่ว่าจะเป็นสังฆทานหรือว่าถวายอาหารภัตตาหารให้กับพระภิกษุสงฆ์รวมไปถึงอาหารอะไรก็ได้นะครับข้าวหวานน้ำดื่มให้กับสังคมมากๆเลยนะครับจะทำให้คุณแปดนั้นเฮงปังรวยได้ด้วยนะครับรวมไปถึงนะครับฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยของคุณแปดก็เหมือนกันนะครับก็คือในเรื่องของหน้าบ้านจะต้องมีต้นไม้มงคลมาปลูกอยู่หน้าบ้านและหน้าบ้านเองจะต้องไม่รกไม่มีกลิ่นเหม็นไม่วางขยะนะครับหน้าบ้านหมายถึงตัวเข้าบ้านนะนั่นแหละฮะนั่นคือปากมังกรปากมังกรได้รับอะไร ดีๆเข้ามามันก็จะทำให้คนในบ้านเฮงเหมือนกันถ้ามีกลิ่นขยะกลิ่นไม่ดีคนในบ้านก็จะสุขภาพไม่ดีแต่ว่าถ้าหน้าบ้านมีกลิ่นหอมของดอกไม้ต้นไม้คนในบ้านก็จะ happy เช่นกันครับสุดท้ายท้ายสุดในเรื่องของปีนักกษัตริย์นะครับปีนักกษัตริย์นะครับที่ควรจะต้องระวังนะครับมีอยู่สามปีนักกษัตริย์นะครับก็ได้แก่ปีชวดปีเถาะปีระกานะครับและสามปีนักกษัตริย์นะครับที่ถูกส่งเสริมดูแล้วเฮงกว่าคุณแปดทั่วๆไปเลยก็ได้แก่ปีมะแม่ปีจอแล้วก็ปีขานนี่คือทั้งหมดของดวงรายปักษ์สิบห้าวันนะครับตั้งแต่วันที่หกจนถึงวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามของคุณแปดทั้งหมดนะครับฝากไว้ให้คิดสักเล็กน้อยคนที่คิดดีทำดีพูดดีนะครับสุดท้ายสรุปแล้วยังไงคุณก็ได้ดีแน่นอนมันไม่มีหรอกครับที่ทำไม่ดีแล้วสุดท้ายมันจะได้ดียังไงสุดท้ายมันก็ต้องไม่ดีอย่างแน่นอนครับขอให้คุณแปดเชื่ออย่างที่ดูดวงโหราปัญยิ้มเชื่อไว้นะครับด้วยความปรารถนาดีจากดูดวงโหราปัณยิ้มขอบคุณนะครับที่คุณแปดเข้ามาติดตามชมคลิปจนถึงขนาดนี้ขอให้คุณแปด happy แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปถ้ามีโอกาสขอบคุณมากๆครับแล้วเยี่ยมชมกันใหม่นะครับขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ happy ง่ายๆกับการให้กำลังใจดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับ เพียงกด Subscribe หรือติดตาม กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริง กดไลค์กดแชร์ใน Facebook นะครับ แล้วฝากเนื้อฝากตัวกับเพจตัวน้อยๆ ดูดวงโหราปัญยิ้ม ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปขอบคุณครับ